พรประภานิมิตสิบเจ็ด นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอยที่ ก็เดี๋ยวลินดาก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอยที่ นะคะ เปิดไฟเลี้ยวผิด จะเลี้ยว เข้าซอยที่ไป บ้าน เย็นใส่นมข้าวโอ๊ตค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปเปิดไลฟ์สดด้วยนะจะเลี้ยว เข้าซอยที่ไป บ้านเย็นใส่นมข้าวโอ๊ตค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปเปิดไลฟ์สดด้วยนะ ทางด้านนี้ฟ้า ด้านนู้นยังเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะคะ มีเมฆปุยขาวๆด้วย นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ กับข้าวบ้างนะคะมาซื้อของใช้บ้าง แล้วก็ซื้อกาแฟเนี่ยต้องออกมาซื้อทุกวันเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะเลี้ยว เข้าซอยที่ไป บ้านนะคะ เปิดไฟเลี้ยวผิด เล็กๆนะคะซอยเข้าบ้าน พาชมบรรยากาศแถวบ้านอลินดานะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ พรประภานิมิตสิบเจ็ด ฟ้าค่อนข้างสดใสนะคะอีกด้านหนึ่งจะมืดครึ้ม ทางด้านนี้ก็ฟ้าโอเคนะคะมืดครึ้มนิดหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอยที่ ก็อลินดาไม่ได้ไป ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวไหนแล้วนะคะก็คือช่วงนี้จะอยู่บ้าน ก็ออกมาข้างนอกก็บางครั้งก็ออกมาซื้อ ก็เดี๋ยวอลินดา ก็วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ เล็กๆนะคะซอยเข้าบ้าน ซอย ก็เดี๋ยวอลินดาก็ ด้านนู้นยังเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะคะมีเมฆปุยขาวๆด้วย พาชมบรรยากาศแถวบ้านอลินดานะคะ พาชมบรรยากาศแถวบ้านอลินดานะคะ ก็เดี๋ยวอลินดา ก็วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ ฟ้าค่อนข้างสดใสนะคะอีกด้านหนึ่งจะมืดครึ้ม ทางด้านนี้ก็ฟ้าโอเคนะคะมืดครึ้มนิดหน่อย เหมือนฝนจะตกเลยค่ะเพื่อน แล้วก็มีซอยเล็กเข้าบ้านอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะ เป็นถนนเอ่อเรียกว่าพรประภานิมิตรนะคะ พรนะ ด้านนู้นยังเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะคะ มีเมฆปุยขาวๆด้วย ก็เดี๋ยวอลินดา เหมือนฝนจะตกเลยค่ะเพื่อน ก็วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ ก็อลินดาไม่ได้ไป ไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวไหนแล้วนะคะก็ช่วงนี้จะอยู่บ้าน ก็ออกมาข้างนอกก็บางครั้งก็ออกมาซื้อเล็กๆนะคะซอยเข้าบ้าน ซอย พาชมบรรยากาศแถวบ้านอลินดานะคะ ฟ้าค่อนข้างสดใสนะคะอีกด้านหนึ่งจะมืดครึ้ม ทางด้านนี้ก็ฟ้าโอเคนะคะมืดครึ้มนิดหน่อย กับข้าวบ้างนะคะมาซื้อของใช้บ้าง แล้วก็ซื้อกาแฟเนี่ยต้องออกมาซื้อทุกวันเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ด้านนู้นยังเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะคะ มีเมฆปุยขาวๆด้วย เย็นใส่นมข้าวโอ๊ตค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปเปิดไลฟ์สดด้วยนะ นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ เล็กๆนะคะซอยเข้าบ้าน ก็วันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ ก็เดี๋ยวลินดาก็